สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nutty Journey อีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยเนาะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันสบายๆแบบนี้คือวันธรรมดานั่นเองวันนี้นะคะ เอ๋ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินอาหาร เขาเรียกว่าสไตล์ญี่ปุ่นเหรอ สไตล์ญี่ปุ่นแต่อยู่ที่นครปฐมนี่เองนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ ไม่กี่เดือนนี้เองน่าจะประมาณสดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเมนูน่ากินขนาดไหนแล้วร้านจะน่ารักขนาดไหน แล้วก็ไม่ต้องไปถ่ายรูปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วเรามาที่นี่ได้เลยเขาว่าแบบนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี้เราก็ใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะคะ นี่สังเกตด้านหน้านะคะ นี่ทางจะตรงไปนครปฐมนะ ก็จะมี เนี่ยสวนน้ำปันสุขด้านหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ เลี้ยวเข้าไปได้เลย เนี่ยค่ะด้านหน้านี้เลยนะคะ เลี้ยวมาได้เลยค่ะ ร้านก็นี่ค่ะ ตรงไปด้านหน้าเลยนะคะ นั่นเลยนี่ใกล้มาก โอเค เดี๋ยวเราลงไปเช็คอินกันเลยค่ะ
ค่ะเอกก็มาอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านนี้เลยด้านหลังนี่ชื่อร้านว่า ฮอนดะ แค่นี้แหละ มีที่จอดรถนะ ด้านนี้เลย สะดวกสบายมากๆ
เอ๋มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ร้านฮอนดะเนาะ วันนี้เรามากินอาหารปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูด้วยนะเนี่ย เตาชาบูแล้วก็จะมีเตาปิ้งย่างเนาะ วันนี้ก็กินแบบเบาๆ soft ๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ลดน้ำหนักอยู่เนาะ ก็นี่เลยไฮไลท์นะ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ตัวละเจ็ดสิบเก้าป่ะ เนี่ยดูดิ หอยตัวใหญ่มากๆเลย น่ากินมากๆด้วย ปกติไม่เคยเห็น อ่าเดี๋ยวเราย่างหอยก่อนเนาะ เดี๋ยวมารอย่างหอยก่อน
น้ำย่างก่อน
อันนี้ปลาหมึกย่างมาแล้ว
หมึกทอด
เอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกทอด นี่ อืม กรอบนอกนุ่มในปลาหมึกนุ่มไม่เหนียวเลย อร่อยนี่ นี่อีกหนึ่งเมนูนะที่ชอบมากเลยนี่ ตั้งใจมากินเลย อันนี้ปลาทูน่านี่ใกล้ๆเลยค่ะทุกคนน่ากินมากๆ เดี๋ยวมาดูความสดกันนะ นี่ค่ะ กินเลย อืม
เนี่ย สดนะ
อร่อย ไม่มีกลิ่นคาวเลย นุ่ม
ไข่เข็มทอง ได้ที่
อืม เห็ดเข็มทองปรุงรสอร่อย
เค็มๆหน่อยๆอ่ะ
เค็มนิด
ปรุงรสอร่อยมากๆค่ะ
ๆสดมากแกงเขียวอร่อย นี่เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
นี่แนะนำเมนูได้นะ
มาได้ร้านมาได้เลยร้านร้านเพิ่งเปิดใหม่ร้านชุนหลีใช่ไหม
Street Fighter
ฮอนดะนะ
ร้านฮอนดะกูจะกิวครับผม
อืม อร่อยนะเพิ่งจะสั่งไปไม่กี่เมนูอร่อยมาก
ของสดของสด
ของสด เดี๋ยวเรามาชิมหอยเชลล์
ตลาดตลาดอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอันเนี้ยอร่อย อร่อยเพราะว่าเราเป็นคนกินติดหวานแล้วมันก็จะเผ็ดเนาะ
แต่หวานนำก่อนแต่ว่าเผ็ดนะ
หวานแล้วก็เผ็ด อืม แต่ว่าเผ็ดนะ แต่ว่าอร่อยนะ แบบว่า
แต่หวานนำก่อน
แซ่บๆอ่ะ อืม
ติดหอยแครงลวกมาด้วยไหมใครเห็น
<laughs> แต่ก็ถือว่าอาหารที่นี่รสชาติดีนะคะแล้วก็สดทุกอย่างเลยเนาะเดี๋ยวเรามารออันนี้เลยนี่ เรามารอหอยเชลล์แต่ว่าย่างอยู่ นี่เดี๋ยวเรามากินหมูอันนี้เป็นสันคอหมูเหรอ
ของเธอเหรอ
อืม
สันนอก
สันนอกเป็นสันนอกเดี๋ยวเรามาปิ้งย่างกันเลย กินเลยใส่น้ำจิ้ม กินก่อนนะทำใหญ่มาก ร้อนหรือเปล่า อืมอืม อ๋อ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  มีผักแล้วก็จะมีเส้นบุด้วยนะนี่แอบเห็นเลย เส้นบุ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเลยเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาชิมนะ ชิมน้ำซุปก่อนแล้วกันเนาะ อืม อร่อย รสชาติออกหวานแล้วก็ไม่หวานมากกำลังดีอันนี้หมู หมูนุ่ม อีกหนึ่งเมนู แนะนำเลยมาต้องสั่งนะ ไข่ปูกันนะ
มันปู
ไอ้มันปู เดี๋ยวเรามาชิม มันปู กับข้าว อืม อร่อยอ่ะ มัน เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะ อร่อย มาต้องสั่งนะ อ่ารู้งาน
มองไม่เห็น
ต้องแบบกินสี่ตัวนะ ตัวใหญ่
ได้สามคำได้เลยนะคะตัวหนึ่งอะค่ะ แป๊บนึงนะคะ
อืมสุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจิ้มกับซีฟู้ดดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวกินสดๆกันเนาะกินแบบไม่ต้องจิ้ม ตัวนึงกินได้เหมือนได้สามคำเลยอ่ะ อืม มีความสดแล้วก็ รู้เลยว่าสดอ่ะ แล้วเขาก็ ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนยเหรอ หอมเนยนิดๆไม่ไม่ไม่เนยเยอะ
ลองแบบจิ้มดิ ลองแบบจิ้มดู
แต่สดไม่ได้นะ ยังร้อนอยู่ อืมแบบจิ้มเลยนะร้อนใหญ่อ่ะ งั้นจิ้มซีฟู้ดดีกว่า อืม อร่อยคนละแบบ ซีฟู้ดก็อร่อย ก็ บอกว่า ร้อน โซเดียมอะ <laughs> โซเดียมเยอะเลย
อร่อยปะล่ะ
อร่อยเข้มข้นอืมทาน โซเดียมเยอะ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ กินไก่กับตับไก่ย่าง
ตับ ขึ้นจมูกอร่อยสด
Okay.
อร่อยนะกับที่ ฮอนดะ นี่ด้านหลังเอเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยทุกเมนูเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวแถวนครปฐมนะแวะมาได้เลยเดี๋ยวเอลงเส้นทางนะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เอขออนุญาตลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าที่ไหนนะ ติดตามกันไว้นะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเอด้วยนะ นี่ไปก่อนบ๊ายบายอิ่มมาก ไปแล้ว